ตุ๊ตุราวาไรตี้สวัสดีค่ะ โอ้โหเมื่อคืนนี้ แก๊งลูกหมูนำโดยอัพธนากร พาเพื่อนเพื่อนๆร่วมแก๊งไปเซอร์ไพรส์ต้าวหยอง ด้วยอีหยังอีหยังอีหยังเฮ้ามาเบิงว่าเซอร์ไพรส์ของแก๊งลูกหมู ได้ผล ขนาดใด มาเบิงอาการของต้าวหยองของเฮา และมือนี่ก็คือพาต้าวหยองไปฉลองโกคาร์ท นำทีมโดยต้าวพี่ท็อปนรากร บีบีคู่จิ้น แล้วกะพี่ฟิม ดรุณี อีกทั้งนนท์ชัยนันท์แล้วกะปอนประพังกรมาเบิงค่ะ ว่ามีอีหยังเกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นเนี่ยสนุกขนาดใด ปิดท้ายด้วยชุดแดงแรงฤทธิ์ช่วงเตยของต้าวหยองค่ะ
Happy birthday to you. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยันไม่ได้ค่าตัว เล่นไม่ได้ค่าตัว เล่นเขาไม่เยอะ เล่นเขาไม่เยอะ เดี๋ยว เจ้ามา
ว่าเมื่อไหร่เอาอันขาวๆนี่แม่มันออกยาก
โอ้พี่
น้องไอ้พอเกี่ยวเด้อไอ้
เต็มบ้างคนเกี่ยวเด้อ
โอ้ยเอาออกซอยได้พอเกี่ยวเด้อนิสัยบ่ดีครับนิสัยบ่ดีครับ
ผู้ใดเฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดน้องเหรอ
พี่กับซอยอัพพี่กับซอยเอาออกซอยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวลิ้นเฮ็ดเด้อนี่ตัวลิ้นเฮ็ดเด้อ ตันทีกับซอยน้องอยู่ตลอดนี่เมย์
ออกยากบางครั้ง
เอาละผู้ใดเฮ็ดน้องเขาอัพ
อันนี้เล่นไหมเนี่ย
อ๋อไอ้บ้าน
เล่นไทย อันนี้หัวจู่เพื่อนใช่ไหม
ไม่ ไปเอามา มันไปน้ำแถวมันเล่นกันน้ำแถว ไม่ใช่4 คนเล่น10 กว่าคน
สะดวกวันนี้สะดวกในการเล่น
รองเท้าเก็บเลยนะคะลูกเก็บได้ไม่หายนะลูกนะ เก็บไปเลยนะเดี๋ยวรอรอบนิดนึงเดี๋ยวรอบเด็กก่อนแล้วก็จะรอบพวกหนูนะ
ให้เด็กก่อนคนแก่ทีหลัง
ไม่มีไม่ คือเราเหมือนเด็กมากอะ
นี่นี่นี่ยืนขึ้นนี่นี่ นี่นี่
เอาความรู้สึกที่เป็นยังไง
แกไม่ให้เกี่ยวรูปโปรไฟล์เราเลยอะ แกไม่คอนเซ็ปต์ของเราวันนี้ใช่ไหมตอนแรกมาตัวเดียวน้อยชิ้น ก็ไปแต่งยิ้มใช่ไหม
เป็นสาวน้อยน้อยชิ้นใช่ไหม
สาวน้อยน้อยชิ้นเออใช่ใช่แล้วเนี่ยเราก็เลยไปแบบ inspiration จากการแต่งตัวของพระเอกธรรมนากรก็เนี่ยถุงเท้าครึ่งข้อ
อันนี้คือ ได้ไอดอลคือ
นี่พระเอกครับ
พัฒนากรไหนครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา
ของเขาแวนนะ
ของเธอล่ะ
วันไหน
พี่ฟิล์ม มาทำอะไรครับ
เล่นโกคาร์ท
ลาสุด
แล้วถามว่า ตอนแรกอ่ะน้องมันอยากเล่น ใช่ไหมแต่ชุดที่เราออกจากบ้านน่ะ นี่เรียบร้อย
ชุดเรียบร้อย
แล้วเนี่ยเป็นกระโปรงนะเป็นกระโปรงแบบรัดรูปเลย
แต่วันนี้ แต่ตอนนี้ดู
ก็เลยได้ไปเอากางเกงมาใส่แล้วดูรองเท้า
โอ้ยคือบานนี่
สู้ไหม
สู้ เอาหันหลังดูหันหลัง
ไม่มีอะไร
ไม่มี
ก็ไม่มีอะไรไง
ถ่ายรูปตรงนี้สวยให้ก่อน
เธอเขาถามว่าข้างหลังมีอะไรก็ไม่มีอะไรไง
ไม่มี
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้น่ะสวย
แต่ เราแต่งตัวเท่นะวันเนี้ย แต่งตัว
เอาไหนเอาเต็มตัว เออ
เป็นแมนแข่งรถครับผม
แมนแข่งรถเอาโชว์สเต็ปหน่อยโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป เออ
มันใส่ชุดได้นะ
เอาชุดอ่ะใส่ได้นะ
ได้ไหน
สีน้ำเงินอ่ะ ใส่ได้
เกมมันให้เราใส่ใจนี้
มันใส่ได้
ใส่ได้พี่ฟิล์ม
ใส่ได้ ลองใส่ดู
ชุดใส่ได้ไหม
อย่าบังคับ
ใส่ได้พี่ฟิล์ม
ไม่ได้
ไปใส่
เป็นของเด็ก
ครับพี่
เรามีเสื้อแขนยาว มานี่ เห็นความดีของพี่ขึ้นมาบ้างไหม เห็นความดี เด็กวัย19นะคะ
เด็กวัย19เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ของขวัญวันเกิดใช่ไหม
ปีหน้า ก็ได้
ของไม่รู้มาถึงหรือยังเฮ้ยลองเดา
น้ำหอมอ่ะ
น้ำหอมทำไมต้องมีคนมาส่ง จริงๆตั้งใจซื้อน้ำหอมให้มันแต่ว่ามันจับได้ก็เลยไม่เอา
เด็กๆมา
ก็ต้องรอลุ้นนะ รอลุ้นดีกว่าคืออะไร
รอดูนะเดี๋ยวไปถ่ายนะ
ใส่อันนี้ค่อยใส่
ใส่ข้อเท้าเหรอ
ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะครับ
ไปสู่กระบวนการผลิต
อันนี้จะ สมมติจะเข้าคลินิกหรืออะไรเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะอันนี้ก็คือจะเข้าสู่กระบวนการผลิตสินค้านะคะ ก็ต้องล้างมือล้างโรงงานนรก
บอกอันนี้ดูเหมือนจะเป็นนวดแป้งเลยสักอย่าง
ยอม มาเล่นหมวกกันน็อกนะครับเล่นหมวกกันน็อกนะฮะ ทุกคนกำลังจะเตรียมตัวนะครับลงสนามรบกันนะครับ ต้องกิน ไม่ใช่อะไรนะที่ โชคดีนะเพื่อนครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการขับรถ เอ้าอันนี้ทำไม
ไซส์ S ว่ะ
หมวกไซส์ S
เอาทำไมมันใหญ่ไซส์ S พี่ป๊อป คืออย่างวะ คิดไม่ออกคืออย่างวะ มันเหมือนอะไรวะ
คือหัวเราใหญ่แต่ตัวเราเล็กใช่ไหม
มันเห็นหัว
คุณตะเมน
ต้องใส่รุ่นนี้แล้วแหละ
ไม่ใช่หมวกเด็ก
สุดได้ใส่หมวกเด็กน้อยทุกคน ใส่หมวกผู้ใหญ่ไม่ได้มันใหญ่
ความเท่ไม่เหลือแล้วว่ะ
ใส่หมวกเด็กน้อย โอ้
เอาป้าลูกยังไม่ใส่ มันโอเคใช่ไหม
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว
เสื้อก่อนกันหนาว
โค้งทุกท่านผ่อนคันเร่งกันด้วยนะครับถ้าเราผ่อนคันเร่งน้อยหรือไม่ผ่อนคันเร่งเรามีโอกาสที่จะเลยโค้งแล้วไปชนยางได้นะครับบางทีบางท่านชนแรงชนหนักกระเด็นตกรถก็มีแขนหักก็มีมาแล้วนะครับนะก็ผ่อนโค้งช้าๆแล้วผ่อนคันเร่งที่เยอะนะครับ พอหมดเวลานะครับจะมีป้ายตัวนี้บอกก็คือรอบสุดท้ายนะครับทุกท่านยังไปได้อีกหนึ่งรอบพอเราเห็นป้ายหยุดให้รถเข้ามาเก็บ pit lane ที่เดิมเข้ามาช้าๆมาเบรกกันด้วยนะครับรอบแรกของเราทุกท่านออกตัวไปก็เช็คเบรกเช็คคันเร่งเช็คลานสนามกันก่อนนะครับนะ เห็นสัญญาณธงเหลืองตีนะครับให้ชะลอความเร็วก่อนถึงโค้งด้านหน้านะครับเพราะว่าเพื่อนเราชนยางอยู่ชะลอแล้วก็ผ่านเพื่อนไปช้าๆนะครับ ท่านไหนนะครับรถหมุนรถชนยางหรือรถมีปัญหานะครับอย่าลงจากรถคอยยกมือขึ้นนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปช่วยเองโอเคนะครับ
ดูพี่พิมพ์ไปนี่สตาร์ทว่าติด พี่สตาร์ทว่าติด สู้นะ สู้นะเด็กน้อย ป้าดน้องหยองสายซิ่งมากพี่น้อง ขับเร็วครับ พี่พี่มอไซค์ละ
อันนี้พูดเถายี่ดิ
นี่พี่ดารามาแล้วครับ เนี่ยไปแล้ว อ้วนนะจริงนะ พี่บีพี่ปิม ขับเร็วครับยังวะ อันนี้พี่ฟิล์มมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห พี่ฟิล์มดรุณีมาแล้ว โอ้โห มาแบบซิ่ง มาแล้วนี่พี่บีบีครับ
ครับ
เออพี่บีบีมาแล้วนี่ ตามมาแล้วตามมาติดๆครับ โอ้น้องหยองน้องต้าวมาแล้วน้องต้าวต้าวมาแล้วแซงแซงนี่ ไป
พี่ นรกรขี่ช้ามาก
พี่ดารามาแล้วครับโอ้ขับช้ามากเลย
ช้ามาก
ใครจะตามมาพี่ปิมมาแล้ว พี่ปิมมาคนที่สอง
นะครับน้องอีก
โอ้พี่ปิมแบบซิ่งอ่ะโอ้โหขับโค้ง
บุญน้องครับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ครับน้องจะใจครับน้องใจครับ
เออแซงละแซงละไอ้นี่หยองแซงละ มาแล้วครับ โอ้โห เข้าโค้งแบบ180พี่บีตามมาติดๆครับ เออไม่มีอ่ะ
โย
เบิ่งสังฟางป่ากำป่าทางอีสาน เฮหัวตะวันแต่อายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสีดังน้องน้ำตา ยามมือในป่าห้องหวนอยู่เทิงโพน เนมฝนน้ำย้อยแดดค่อยๆยามแลง น้องคำแพงคือสิกลมเศร้าใจสับสน ถ้าบ่นานถ้าอายอีกบ่โดนสกะเมมหานามนยามมองมนเลยหัวใจ อายคิด